เมื่อย่างเข้าสู่เดือนธันวาคม การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานจังหวัดเชียงราย เชิญทุกท่านมาเปลี่ยนโฉมเป็นเมืองแห่งสีสันแห่งความสุข ด้วยธรรมชาติ หมอกหนา ดอกไม้ และวิถีวัฒนธรรม ฤดูหนาวปีนี้เชียงรายไม่ได้มีแค่ความหนาว แต่เต็มไปด้วยเทศกาลระดับไฮไลท์ต่อเนื่องยาวถึงต้นปีใหม่ เริ่มต้นด้วยแสงไฟนับล้านดวง ริมแม่น้ำกก หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า The Rivery Garden of Light ณ โรงแรม The Rivery by กตะธานี สวนไฟกลางคืนสุดโรแมนติก เคล้าด้วยความหนาวเย็น บรรยากาศริมแม่น้ำ พร้อมจุดถ่ายรูปแฟนตาซีที่กลายเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของเชียงรายในช่วงปลายปี ต่อด้วยมนต์เสน่ห์แห่งภูเขา และศิลปวัฒนธรรมชนเผ่า สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในวันเสาร์อาทิตย์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์เท่านั้น งานสีสันดอยตุง ณ โครงการพัฒนาดอยตุง ตลาดชนเผ่า ดนตรี คนพื้นถิ่น คาเฟ่บนดอย ลมเย็น ของกินนานาชาติ และกิจกรรมสร้างสรรค์บนพื้นที่สูง ครบทั้งความงามและเสน่ห์วิถีชีวิต ความสนุกกลางไร่ชากลับมาอีกครั้ง สิบถึงสิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด Farm Festival on the Hill สองพันยี่สิบห้า ณ สิงห์ปาร์คเชียงราย ดนตรีกลางเขา โซนกิจกรรมครอบครัว คาเฟ่ วิวไร่ชา hot air balloon ชิงช้าสูง และลมหนาวบนเนินดอย happy ทั้งวันยันค่ำ เติมความสดใสด้วยดอกไม้จากทั่วอาเซียน สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มหกรรมไม้ดอกอาเซียนเชียงราย สองพันยี่สิบห้า โดยอบจ.เชียงราย ณ สวนไม้งามริมน้ำกก อำเภอเมือง อำเภอเวียงชัย และอำเภอแม่สาย แลนด์สเคปริมน้ำสวยตระการตา สวนดอกนานาพันธุ์ ศิลปะจัดแสดง และวิวหนาวละมุนที่ต้องมาเดินชมให้ได้ ดอกไม้ไม่หยุดบาน ความงามยาวข้ามปี ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และทุกวันเสาร์ยังมีดนตรีในสวน Music in the Park จนถึง สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้ ร้อยหกสิบเก้า และต้องห้ามพลาด ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมพิธีตักบาตรดอกไม้หนึ่งเดียวในล้านนา เชียงรายดอกไม้งาม ครั้งที่ ยี่สิบสอง ณ สวนสาธารณะหาดนครเชียงราย โดยเทศบาลนครเชียงราย เทศกาลดอกไม้อันเลื่องชื่อริมแม่น้ำกก มุมถ่ายภาพทั่วสวน ทุ่งดอกไม้นานาชนิด และกิจกรรม ชม แชะ เช็คอิน แบบโรแมนติก และส่งท้ายความสุขคืนข้ามปีใหม่ คืนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เขาดาว สองพันยี่สิบหก ณ หอนาฬิกาเฉลิมพระเกียรติเชียงราย จัดโดยเทศบาลนครเชียงราย สนุกสนานกับความบันเทิง และฉลองวันปีใหม่กับหอนาฬิกาที่สวยที่สุดกลางเมืองเชียงราย แต่หากชอบแนวธรรมชาติต้องที่สิงห์ปาร์คเชียงราย แสงไฟกลางไร่ชา คอนเสิร์ตศิลปินดัง พลุและอากาศเย็นจับใจบนเนินดอย เริ่มต้นปีใหม่ ท่ามกลางวิวที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศ เชียงรายคือเมืองแห่งเทศกาลที่ไม่ควรแค่ผ่าน แต่ควรหยุดและซึมซับทุกช่วงเวลาที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะมาเที่ยวหาประสบการณ์ มาเขาน์ดาวน์ มาเก็บภาพแห่งความทรงจำ หรือมาพักใจ ความสุขฤดูหนาวกำลังรอคุณอยู่ สุขทันทีที่เที่ยวเชียงราย แล้วพบกันที่เชียงรายนะครับ